หน้า290นำนามนะ290ภาษาดูหน้าจากตรงนี้เลยนะ เนี่ยดูหน้าจากตัวนี้ได้เลยนะคะ
นามนาม
ปุคโล294ฝั่งนู้นแก้ไหมฮะ วัตติวาละอุปาทานิโรธวาละปัจจุปันนวาละ อนุโลมนัยปุคละวาละเวทนาขันธมูละ สัญญาขันธมูลียมกะ อนุโลมปุจฉา ยัสสะ เวทนาขันโท อุปัชชติ ตัสสะ สัญญาขันโท นิรุชฌติติ เวทนาขันธ์กำลังเกิดแก่บุคคลใด
สัญญา
ขันธ์ก็กำลังดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหม ขั้นตอนแรกเราหาเวกำลังเกิดเวกำลังเกิดเฉพาะภูมิที่มีเวทนาขันธ์คือจตุปัญจ ใช่ไหมคะ หาเวกำลังเกิด เพราะฉะนั้น เวกำลังเกิดเนี่ยพอเทียบกับสัญญากำลังดับ เทียบแล้วก็ไม่มีเพราะในนี้มีเวกำลังเกิดเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงอยู่ในฝ่ายปฏิเสธใช่ไหม องค์ธรรมของฝ่ายอนุโลมไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงตอบว่า โน ไม่ใช่แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะ ในอนุโลมปุจฉา ยัสสะเวทนาขันโท อุปัชชติเป็นสันนิฐานบท
ตัสสะ
สัญญาขันโท นิรุชฌติเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในจตุโวกาลภูมิปัญจโวกาลภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของปฏิสนธิจิต19
เจตสิก35
กัมมชรูปกัมมชกลา374องค์ธรรมของ
สังสยบทไม่มี
ฉะนั้นคำถามบทนี้ เป็นโมฆะปัญหา ถามว่า
เวทนาขันธ์กำลัง
เกิดแก่บุคคลใด
สัญญาขันธ์
ก็กำลังดับ
แก่บุคคลนั้น
ใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิเสธวิสัชนาว่าโน ซึ่งเป็นคำวิสัชนา
ปฏิเสธ
องค์ธรรมของสังสยบท เพราะว่า
ปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในจตุโว
กาลภูมิ
ปัญจโวกาลภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของปฏิสนธิจิต19เจตสิก35กัมมชกลาป374
ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้น แม้ว่า
เวทนา
ขันธ์กำลังเกิด แต่สัญญาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับ ปฏิโลมปุจฉา
ยัสสะวาปนะ
สัญญาขันโทนะนิรุชติตัสสะเวทนาขันโท
นุป
อุปัชชติติ หรือว่าสัญญาขันธ์กำลังดับแก่บุคคลใด
เวทนาขันธ์ก็
กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา โน ไม่ใช่ แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะสัญญาขันโท
นิ
รุชติเป็นสันนิฐานบท
ตัสสะเวทนาขันโท
อุปัชชติเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตาย
ในจตุโวกาลภูมิ
ปัญจโวกาลภูมิที่เรียกว่ามังคขณสมังคีของจุติจิต19
เจตสิก35
กัมมชรูป
ที่ดับครั้งสุดท้าย องค์ธรรม
ของสังสยบทไม่มี ฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นโมฆะปัญหา ถามว่า หรือว่า
สัญญาขันธ์
กำลังดับแก่บุคคลใด
เวทนาขันธ์ก็กำลังเกิด
แก่บุคคลนั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิเสธวิสัชนาว่าโน ซึ่งเป็นคำวิสัชนาปฏิเสธองค์ธรรมของสังขยาบท เพราะว่าปุถุชนสี่
ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในจตุโวการภูมิ
ปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของจุติจิต19
เจตสิก35
กัมมชรูปที่ดับ
ครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐาน
บทเหล่านั้น แม้ว่า
สัญญาขันธ์กำลังดับ แต่เวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด
วัติวาระอุปาทานิโรธาวาระปัจจุบันนวาระ
ปัจจนิกนัย
ปุคละวาระ
เวทนาขันธมูละสัญญาขันธมูลียมกะอนุโลมปุจฉายัสสะเวทนาขันโทนุปัชชติตัสสะสัญญาขันโทนะนิรุชติติหรือว่า
เว
ทนาไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด
สัญญาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหม อ่านมาฟังก่อนนะหาเวไม่ใช่กำลังเกิดก็คือคนทั้งหมดกำลังตายและคนที่ไม่มีเวกำลังเกิดก็คือสังจะกับยะอุ ต่อไปหาครั้งที่สอง หาแต่สัญญาขันธ์กำลังดับมีไหมสัญญาขันธ์กำลังดับในภูมิที่มี สัญญาขันธ์ แล้วบุคคลกำลังตายนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นบาลีว่าจตุโวกาลาปัญจโวกาลาสวันตานังอันนี้เป็นได้บทเดียว ที่เหลือจะเป็น ยะเฉยๆนะยะอุกับยะจะมารวมกันก็เป็นยะใช่ไหมจะอยู่บท นะ บทแรกมีการปฏิเสธบทหลังเป็นได้ทั้งสองบทนะ วิสัชนา จตุโวกาลา ปัญจโวกาลาจวันตานังเตสัง เวทนาขันโท นุปัชชติโนจะเตสังสัญญาขันโท นะนิรุชชติ อสัญญาสัตตานังเตสังเวทนาขันโทจะ นุปัชชติ สัญญาขันโทจะ นะนิรุชชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้น กำลังตายในจตุโวกาลภูมิปัญจโวกาลภูมิเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแต่สัญญาขันธ์กำลังดับแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้น เกิดอยู่ ตรงนี้ก็เกิดอยู่ใช่ไหม
เกิดอยู่ในอสัญญา
เมื่อบุคคลเหล่านั้น
เกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิเวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิด สัญญาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับ
แสดงองค์ธรรมในอนุโลมปุจฉา ยัสสะเวทนาขันโท นุปัชชติ
เป็นสันนิฐานบท
ตัสสะสัญญาขันโท นะนิรุชชติ
เป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่
ปุถุ
ชนสี่
ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในจตุโวกาลภูมิ
ปัญจโวกาลภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กรรมชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายและสุคติอเหตุกะปุถุชนบุคคลหนึ่ง
ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่
องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
ตัสสะวาปนะสัญญาขันโท นะนิรุชชติ ตัสสะ
เวทนาขันโท นุปัชชติติ หรือว่าสัญญาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม
หาตอนแรกก่อนหาสันนิษฐานบท หาสัญญาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับก่อน สัญญาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับก็หมายถึงคนทั้งหมดกำลังเกิด และคนที่ไม่มีสัญญากำลังตาย นะสังอุกับยะจัก ต่อไปหาปฏิเสธ หาเวก็ไม่ใช่กำลังเกิดใช่ไหมถ้าปฏิเสธก็คือเวกำลังเกิดเวกำลังเกิดที่ปะอุกับ
ปะปะอุกับ
ปะอุกับ ปะอุกับอาอุนะรวมกันได้ต้องรวมเป็น
ตุปะอุ
นะ และบทหลังก็คืออสังนะ วิสัชนาที่เอาตัวนี้เป็นตัวแรกวิสัชนา จตุโวกาลังปัญจโวกาลังอุปปัชชันตานัง
เตสังสัญญาขันโท นะนิรุชติ โนจะเตสังเวทนาขันโทนุปัชชติอสัญญาสัตตานังเตสัง สัญญา
ขัน
โทจะนะนิรุชติ เวทนาขันโทจะนุ
ปั
ชติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ สัญญาขันธ์ไม่ใช่กำลังดับแต่ เวทนาขันธ์กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิ สัญญาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังดับ เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิด
แสดง
องค์ธรรมในปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะสัญญาขันโท นะนิรุชติเป็นสันนิฐานบทตัสสะเวทนาขันโท นุปัชชติเป็นสังสยบท องค์ธรรมของ สันนิฐานบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่า อุปาทัคขณสมังคีของปฏิสนธิจิต19เจตสิก35กัมมชกลาป374
และสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง
ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น